ความรู้เรื่องบิลเงินสด ข้อที่ หก บิลเงินสดใช้เป็นหลักฐานหักณที่จ่ายได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ครับ แต่มีเงื่อนไขเล็กน้อยที่เจ้าของร้านควรรู้ไว้ กรณีลูกค้าเป็น นิติบุคคล เช่น บริษัทห้างหุ้นส่วนและอื่นๆ เขาอาจหักภาษีณที่จ่าย เช่น สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินก่อนจ่ายให้คุณ ถ้าเขาหักณที่จ่ายให้เขาต้องออก หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ให้คุณด้วยแล้วบิลเงินสดของคุณต้องมีอะไร ชื่อร้านและที่อยู่ของคุณ ชัดเจน วันที่รายการสินค้า บริการจำนวนเงินรวม ถ้ามีช่องเซ็นชื่อผู้รับเงิน จะดูน่าเชื่อถือขึ้นอีกขั้น แล้วถ้าใช้ DBFORMPLUS ง่ายมาก โปรแกรม DBFORMPLUS ใส่ข้อมูลร้านค้าไว้ถาวร ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำพิมพ์ชื่อที่อยู่รายการบิลได้ในคลิกเดียว เก็บประวัติย้อนหลังเผื่อลูกค้าขอหนังสือรับรองย้อนหลัง พร้อมพิมพ์บิลที่เหมาะกับงานที่ต้องหักณที่จ่ายสนใจระบบออกบิลแบบมืออาชีพโทรเลย ศูนย์ แปด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก สี่ สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า